อันนี้เป็นมอเตอร์ ขนาด 3 แรงนะครับ จะมาทดสอบกับกล่องอินเวอร์เตอร์ที่ทำขึ้นมาตัวล่าสุดตัวนี้ นะครับ ขนาดของแกตอนนี้ถ้าเทียบกับดินสอแล้ว ใหญ่เอาการเหมือนกัน ครับ ตัว อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทำขึ้นมา โดยใช้ฐานความถี่ที่ 6 เมก ดังนั้นความถี่ตัวนี้ผมจะปรับล็อกไว้ต่ำสุดก็คือประมาณ 20-30 เฮิรตซ์ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ 40 50 อยู่ประมาณช่วงนี้ ส่วนนี้จะอยู่ที่ 60 เฮิรตซ์ระดับตรงกลางเนี่ยปกติแล้วถ้าสลับการใช้งาน อยู่ตรงนี้ก็รอบของมอเตอร์ปกตินี่ก็ถือว่าไวจัดกว่าปกติแล้วนะ ตอนลองนี่ผมก็ยังเมื่อกี้ทดสอบไปรอบหนึ่งยังไม่กล้าปรับขึ้นมาถึงนี่เพราะว่ามันเร็วมาก ทำให้มอเตอร์ดิ้นได้ ส่วนนี้คือ 120 นี่ speed สุด การใช้ความถี่นะครับก็คือถ้าเราไปเร่งสูง กำลังของมอเตอร์เนี่ยจะตกนะถึงแม้รอบจะจัดถ้าไปใช้มอเตอร์เพื่อฉุดลากอย่างพวกของที่มีน้ำหนักอย่างสูบน้ำหรืออะไรพวกนี้เนี่ย มันจะทำให้แรงตกนะครับแต่ถ้าไปใช้กับพวกพัดลมอะไรพวกนี้เนี่ยโอเคพวกนี้รอบจัดๆเนี่ยแจ๋วเลยใช้ได้ดี ส่วนสวิตช์ตัวนี้ผมดีไซน์ขึ้นมาใหม่ก็คือให้เป็น reverse forward ก็คือมอเตอร์ให้มันหมุนซ้ายกับหมุนขวา ครับเดินหน้าถอยหลังนั่นเองใส่แค่ตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นไฟที่แสดงผล ส่วนตรงจุดนี้เดิมทีว่าจะทำให้มันนูนขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็ให้มันบางๆเพื่อให้ไฟแสงไฟลอดทะลุออกมาได้แต่พอดีใช้ความร้อนไปเป่าแล้วปรากฏว่าพลาสติกมันบางเกินอยู่แล้วมันเลยยุ่ยเป็นรูให้เห็น อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็เป็นข้อดีในการเจตนาคือทำให้เรามองเห็นหลอดไฟตรงจุดนี้ นี่คือหลอดไฟที่ทำหน้าที่จำกัดการชาร์จของตัวเก็บประจุ นะครับแสงไฟจะได้เล็ดลอดออกมาได้ให้ผู้ใช้งานได้สังเกตว่ามันติดหรือไม่ติดเวลาเราจ่ายไฟเข้า กล่องตัวล่าสุดนี่ ต่อไปนะครับชุดหลังๆผมจะตั้งใจจะใส่ตัวไดโอดนะ ให้เป็นการขนาน นะครับเพราะว่าที่เอาไปนำใช้กับไฟบ้านบางทีเจอไฟตกขนาด 180 โวลต์ 150 โวลต์เนี่ย ผลปัญหาที่ตามมาก็คือเมื่อแรงดันตกกระแสจะไหลผ่านไดโอดมากกว่าปกติทำให้ไดโอดทะลุและพัง ดังนั้นผมก็จะขนานไดโอดโดยการแก้ปัญหาด้วยการขนานไดโอด2ตัวช่วยเพื่อเสริมกระแส ซึ่งปกติแล้วไดโอดตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันตัวละ 50 แอมป์ดังนั้นถ้าขนานเนี่ยมันสามารถรับกระแสที่จะไหลผ่านตัวนี้ได้ถึง 100 แอมป์นะครับ แต่ในภาวะการใช้งานจริงเราก็คงไม่จำเป็นต้องใช้ถึงขนาด 100 แอมป์เพราะถ้า max อย่างนั้นยังไงก็พัง เผื่อว่าเราใช้งานแค่ประมาณ 50% ที่กระแสไหลเนี่ยก็จะทำให้อุปกรณ์พวกนี้มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวขึ้น ส่วนโมดูลตัวนี้ก็คือเป็นโมดูลที่สามารถทนกำลังได้อยู่ถึง 5 แรงม้านะครับแต่ขอแนะนำว่าให้ใช้อยู่ที่ประมาณไม่ควรเกิน 3 เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพของงานและกำลังของมอเตอร์ได้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะถ้าเกิด 5 แรงเนี่ยคือมันใช้งานแบบเต็มที่ 100% เกินไปจะมีผลต่ออายุการใช้งานของตัวโมดูลเองในระยะยาว เหมือนคนนะครับทำงานถ้า 100% แบบหนักๆโหมมากเกินไปร่างกายมันก็โทรมเร็ว ประมาณนั้น ผมจัดวางให้พัดลมนะครับอยู่ด้านบนเผื่อ เพราะมองถึงหลักการของอากาศเวลาเราตั้งเนี่ยเราใส่กล่องเราจะตั้งกล่องลักษณะอย่างนี้ความร้อนมันจะขึ้นลอยขึ้นมาสูง ใช้พัดลมเนี่ยระบายอากาศผ่านออกมาตรงนี้จะมีฝาครอบอีกทีหนึ่งมันจะเป็นกะโหลก ฝากันฝนฝาเป็นหลังคากันฝน หลักการของกล่องตัวที่ ล่าสุดก็คือเหมือนกับกล่องทั่วๆไปตั้งใจให้มีการหน่วงเวลาเพื่อชาร์จตัวเก็บประจุลดการกระชากของแรงไฟจากขาเข้าถ้าเกิดไม่ทำอย่างนั้นผลตามมาก็คือเบรกเกอร์ไฟบ้านอาจจะตัดหรือฟิวส์บ้านขาดจะส่งผลปัญหาสำหรับผู้ใช้งานเองจะต้องมาคอยเปลี่ยนหรือคอยสับเบรกเกอร์อยู่บ่อยๆนะครับ ส่วนรีเลย์ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นการสลับข้ามของตัวหลอดไฟในการชาร์จ ส่วนระบบการออกแบบของวงจรตัวนี้เป็นการออกแบบเฉพาะ นะครับตัวนี้ไม่มีที่ไหนอันนี้เป็นผลงาน ในการดีไซน์ของผมเองนะครับ ส่วนวงจรตรงนี้ก็จะมีแค่ตัว volume กับสวิตช์ที่ใช้ reverse กับหลอด LED สำหรับแสดงผลของไฟเลี้ยงบอร์ดนะครับ